สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการกระทำที่เป็นความผิดต่อกฎหมายในการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ การทำผิดกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่น ผู้ใดซึ่งรู้อยู่แล้วว่าตนเป็นผู้ไม่มีสิทธิเลือกตั้ง พยายามออกเสียง ลงคะแนนหรือออกเสียงลงคะแนน มีโทษฝ่าฝืนจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 20 ปี ผู้ใดจงใจกระทำด้วยประการใดๆ ให้บัตรเลือกตั้งที่ตนได้รับมอบจากกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหาย มีโทษฝ่าฝืนปรับไม่เกิน 5,000 บาท และไม่ให้ถือว่าเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ผู้ใดซึ่งมิได้มีสัญชาติไทยเข้ามามีส่วนช่วยเหลือในการเลือกตั้ง ฝ่าฝืนจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท ผู้ใดเล่นหรือจัดให้มีการเล่นการพนันขันต่อใดๆเกี่ยวกับผลการเลือกตั้ง ฝ่าฝืนจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 10 ปี ผู้ใดหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการใดๆอันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัคร นับตั้งแต่ 18.00 น.ของวันก่อนวันเลือกตั้ง 1 วันจนสิ้นสุดวันเลือกตั้ง ฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ใดใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้ง เพื่อให้เห็นเครื่องหมายลงคะแนนในคูหาเลือกตั้ง ฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้สมัครหรือผู้ใดหาเสียงด้วยการเลี้ยง หรือรับจะจัดเลี้ยงผู้ใด เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่น หรือให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร หรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใด ฝ่าฝืนจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 20 ปี ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เรียกรับ หรือยอมจะรับเงินทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเอง หรือผู้อื่น เพื่อลงคะแนนเลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครใด หรืองดเว้นไม่ลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครใด ฝ่าฝืนจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 20 ปี ผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจว่า ผู้สมัครผู้ใดกระทำการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้ง หรือเพื่อจะแกล้งให้ผู้สมัครผู้ใดถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง หรือสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ฝ่าฝืนจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 20 ปี ผู้ใดจงใจทำเครื่องหมายโดยวิธีใด ไว้ที่บัตรเลือกตั้ง นอกจากเครื่องหมายที่ลงคะแนน ฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 10 ปี ผู้ใดนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้ง เว้นแต่เป็นการกระทำตามหน้าที่และอำนาจ ฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด 10 ปี ข้อมูลการกระทำความผิดต่อกฎหมายในการเลือกตั้งนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ วันที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2569 เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านเพื่อนำมาพัฒนาท้องถิ่นที่เราอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ